สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม anime vanguards นะทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ผมเคยมาเล่นเกม anime vanguards นะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือผมยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะทุกคน ผมแค่ไปแบบใส่โค้ดแล้วก็สุ่ม แล้วก็ไปสุ่ม SUMMER อย่างเดียวเลยนะทุกคน เพราะว่าผมก็ยังทำอะไรไม่เป็น แต่ว่าผมเคยไปได้ยินมาว่าเขาให้หาตัวละครอย่างเอสคานอนะทุกคนที่อยู่ในตู้ summon นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวละครนี้นะที่มันยืนแบบเป็นเงาเงาอยู่ข้างหลังตัวเนี้ย ผมก็เลยไปฟาร์ม ไอแก้วน้ำชานี้มานะทุกคน ผมก็สุ่มไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับ ก็อันนี้น่าจะได้การันตีแล้วนะทุกคน ผมมีอยู่ประมาณ600,000นะครับ ก็พวก quest อะไรอย่างนี้ผมก็เสร็จหมดแล้วนะทุกคน พวก Battle Pass อะไรเงี้ยก็เสร็จเรียบร้อย โค้ดอะไรผมก็ใส่หมดแล้วนะทุกคน ใครมีอะไรแนะนำก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็เคยมาเล่นครั้งแรกอะเอาจริงๆ เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อะ อันนี้คืออะไร โอเค เดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะ ผมจะมาตามหาเอ็กคานอกันต่อ โอเคว่าผมจะได้หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าผมสุ่มไปแบบ โคตรเยอะ แบบเป็นล้านอะเอ้ย อันนี้มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือผมก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคนว่าถ้าผมเสียไปทั้งหมด600,000นะมันจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคำนวณผิดหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวผมขอคำนวณใหม่แป๊บนึงนะ มันจะใช้ โอ้ย เฮ้ย พอ อันนี้คือน่าจะเป็นการันตีเอสคานอนนะทุกคน เนี่ย ไอที่มันอยู่ขวามือบนเนี่ย ที่มัน 4,000 3,900 เนี่ย ตอนแรกมันน่าต้องใช้ถ้วยชาประมาณ3 ล้านนะทุกคน ก็ฟาร์มประมาณแบบ 3-4 วัน คือผมก็ฟาร์มมาแค่แบบแป๊บเดียวนะทุกคน ประมาณ3 วันนะครับ 3-4 วันนะประมาณเนี้ย ผมก็ลืมนะทุกคนว่าฟาร์มไปแล้วทั้งหมดกี่วันนะ แต่ก็ลองมาสุ่มดูบ้างก็ได้ใช้นี่มาแล้วทุกตัวนะครับ พวกตัวหน้าตู้อะเกือบทุกตัวนะ ไอรูเดียสแล้วก็ไอตัวตรงกลางเนี่ย แล้วก็ตัวที่มาจากเรื่องโจโจ้นี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวใช้นี่นะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมมี 4,000 เพชร เดี๋ยวผมจะไปตามหาตัวอย่างเซเบอร์นะทุกคน เพราะว่า เขาบอกว่าดีอะคืออะไรดีคนอื่นตัวใครบอกว่าดีคือผมดีหมด ใครบอกว่าดีผมบอกว่าดีด้วยอะเอาแค่นี้พอ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นอะ คืออันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เพิ่งเคยมาเล่น anime vanguards นะทุกคน เพราะว่า ตอนที่มันแบบเก่าๆอ่ะผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ ช่วงนั้นอ่ะ โอเคสุ่มเรื่อยๆ ผมมี reroll อยู่ประมาณ 40-50 มั้ง ถ้าได้เอ็ดคานอเดี๋ยวผมจะไปนี่เลยนะ จะไป เอา reroll ไปสุ่มให้เอ็ดคานอให้หมดเลย เพื่อจะได้แบบว่าโมนาดอะไรเงี้ย เห็นเขาว่าโมนาดคือมันแบบว่าออกยากนักหนา เดี๋ยวมาดูกันว่า ดวงผมหรือว่าเกมอะใครมันจะตึงกว่ากันนะทุกคน คือ 3,000 แล้วอะเหลือ 3,000 แล้วนะทุกคน ก็ยังไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนโดนการันตีหรือเปล่านะ แต่ว่า ตัวผมเองน่าจะโดนแน่ๆ คือผมกำลังหาเกมเล่นแบบใหม่ๆอยู่นะทุกคนช่วงนี้นะครับ เพราะว่า ก็เบื่อเกมแบบเดิมๆอ่ะ เพราะว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะครับ ช่วงนี้คือใครมีเกมอะไรแนะนำก็ช่วยคอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้นะ ปึ๊บ 2,800ก็ยังไม่ได้ คือผมไม่รู้ว่ามันจะมี cutscene หรือเปล่านะทุกคน แต่ว่าผมคิดว่าอาจจะมีนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครแบบเหมือนตัวละครลับอะไรเงี้ย ปึ๊บ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ถ้าเหลือผมจะเอาไปแลก reroll ถ้าหมดก็เรื่องของมัน ไม่สน เดี๋ยวขอดูก่อน ว่ามันมี เนี่ย ได้ shiny มาอีกแล้ว อ่าไม่ใช่ดูผิด อ๋อเนี่ย ได้ shiny มาแล้วทุกคน 3 ตัวละครเนี้ยเป็น shiny หมดเลยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีบูทลักไหม ไม่มีเลย โอเค สุ่มต่อ เหลือ 2,500 ครั้ง อยู่กันยาวๆอะ คุยกันยาวๆนะทุกคน เพราะว่า ผมจะได้ไม่ต้องแบบไปตัดเยอะอะ คือใครมีอะไรแนะนำก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนว่าแบบว่าตัวไหนดีตัวไหนควรหานะครับ โอเค เหลือ 4,000 นะทุกคน เอ้ย 400,000 นะทุกคน ก็ประมาณ 2,000 ครั้งก็หมดละ กดอีกประมาณ 200 กว่าครั้งอะ โอเค จะหมดละ ปึ๊บ ขอออกก่อนสักแบบ เหลือสัก100ทีได้ไหม จะได้เหลือ ไอ้นี่ไปแลกสัก100,000อะไรเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ผมว่าที่เห็นมานะ มันน่าจะแลก เทรด reroll ได้ประมาณ 200 นะทุกคน แต่ว่าผมก็แลกไปประมาณ 150 แล้วนะทุกคน ปึ๊บ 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 โอเค ไม่ได้ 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 เฮ้ย เหนื่อย จะได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เวลาสุ่มแล้วเวลาเราขาย อ๋อ มันได้ไอ้นี่ด้วยนี่ ไอทีอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้ผมว่าไอ้นี่เหลือนะ อย่างนี้ผมว่าแก้วไอ้นี่เหลือแน่นอน ผมอาจจะได้เอาไปแลก reroll นะทุกคน เพื่อที่จะมาสุ่มหาเอ็ดคานอต่อนะครับ โอเค ก็เหลือประมาณ 1,500 แล้วนะทุกคน ผมว่าอาจจะโดนการันตีแน่ๆนะครับ หรือว่ามันอาจจะออกมาก่อนก็ไม่รู้เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ คือใครแบบว่าออกสักกี่โลก็ช่วยบอกด้วยนะทุกคน หรือว่ามันต้องโดนการันตีทุกคนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ 1,300 โอเค 1,300 ก็ยังไม่ได้ คือผมว่าไม่ได้อะเอาจริงๆโดนการันตีแน่ๆผมอาจจะเหลือประมาณ100,000นะทุกคนชาน่าจะเหลือประมาณ100,000นะครับ ปึ๊บปึ๊บ พอน่าจะพอไปแลกเทรดได้อยู่นะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอ้ซูมอีก100 ครั้งไปกันต่อ ทำไมมันเยอะเยอะจังวะมันสุ่มยากจัง โอเคยังไม่ได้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  ปึ๊บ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  ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะขายตัวที่มันเป็นแบบไอตัวพวกที่อยู่หน้าตู้ให้หมดเลยนะทุกคนพวกระดับธรรมดาเพื่อจะได้ไอโทเค็นเนี้ยเอาไปแลก นั้นให้หมดเลย เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้หรือเปล่านะทุกคน แต่มันน่าจะขายได้แล้วผมเคยเห็นมา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค500 ครั้งสุดท้าย ปึ๊บ การันตีนะทุกคน หรือว่ามันจะออกมาก่อนสัก100 ครั้ง ปึ๊บ โอ้ยมันออกยากมันออกยากจังวะ คือมันต้องออกยากอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ยคือผมก็แพร่ไปเรื่อยนะ ก็ทนฟังกันหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะผมก็พูดไปเรื่อยอะ ใครอยากให้ผมทำเกมแบบว่า Vanguard เยอะๆก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ อีก180 170 15 ครั้ง14 13 12 11โอ้โหผมเล่นออตายโดนการันตีมา Vanguard ยังโดนการันตีอีก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยมันจะการันตีแน่นอนใช่ไหมเนี่ยปึ๊บ เอ้ย อะไรเนี่ยโอเค โอ้ตกใจหมดนึกว่าจะไม่ได้ เหรอ นี่คือที่ไหนเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ย อุ้ยโคตรเท่เฮ้ย cutscene เท่ว่ะ อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นของ ที่สวมใส่นะทุกคนอุ้ยมันตัวใหญ่จังวะ เอสคานอนะทุกคน ปึ๊บ เฮ้ย โอเคได้สักทีโอ้โหกว่าจะได้ โคตรยากแม่ง ตัวต่อไปก็น่าจะมาหาตัวนี้ต่อนะทุกคนเนี่ยไอตัวมันชื่ออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาสุ่มแล้วกัน โอเคได้มาละอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน เอสคานอเอสคานอ อ๋อนี่อ๋ออยู่ตัวแรกเลยนี่หว่าทำไมมองไม่เห็นวะ เราไว้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมมีเพชรอยู่ 4,000 นะ เดี๋ยวผมจะหาตัวเงินสักตัวนะทุกคน เพราะว่า ตัวเงินผมเผลอกดขายไปนะครับ ปึ๊บ โอ้ไม่ได้เลยได้อิโนสุเกะ ปึ๊บ ปึ๊บ คือเขาว่าเกมนี้รุ่น rate โหดนะทุกคน คือผมเลือก rate เป็นไอตัวเนี้ยไอเซเอ้ย ไอมันชื่ออะไรวะเซเบอร์นะทุกคน โอ้ ไม่ได้ตัวเงินแล้วผมเผลอกดขายไปแล้วด้วย ชีวิต ผมได้อูซุยมานะทุกคน แล้วก็ได้ตัวอะไรมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด โอเคปลดตัวกัน เดี๋ยวขอไปซุ่ม trade ให้มันหน่อยนะทุกคน ถ้าได้แบบดีๆก็มันก็น่าเล่นหน่อยนะ ถ้าได้แบบกากๆก็เบื่อ ไป let's go เปิ๊บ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 อ๋อไม่ได้ เดี๋ยวขอดูกันนะ โมนาชอันนี้มันเป็นแบบล็อกใช่ไหม โอเคไปกันต่อปึ๊บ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  เฮ้ยมันออกยากจังวะ เฮ้ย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  โอ้โห เกมดูจัด เอาจริง เกมโคตรดูดไปโคตรไว เดี๋ยวผมขอแบบรีไอ้นี่ให้มันก่อนนะทุกคน เอาสักเอ็กสักช่องแล้วกัน โอ้ทำไมมันออกยากแท้โอ้มันมีถึงระดับอะไรวะเนี่ย มันมีถึงระดับแบบสูงเลยนะทุกคนเอ้ยได้เอสมาช่องนึงเป็น damage ก็ถือว่าโอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย EVO เหรอ เดี๋ยวผมขอดูระบบเกมก่อนนะทุกคน โอ้ใช้ดาวฮะถ้าใช้อันเดียวผมมีเป็น100 อัน อันนี้ก็ craft ได้ โอเคเดี๋ยวผมขอไปแลก ไอ้นี่ก่อนนะทุกคนเอาไอ้ถ้วยชาเนี้ยไปแลก มันแลกตรงไหนวะ อันนึงนะผมขอเดินหาก่อน แลกตรงนู้นปะ นี่ตรงนี้ตรงนี้อ๋อล้มอีกชีวิต โอเค เดี๋ยวจะแลกเป็น reroll ให้หมดเลยนะทุกคนให้แลกเป็น trade ให้หมดเลยนะ ปึ๊บ ได้มา60 อันนะทุกคนก็เอาไปลั่นต่อ เอาไปลั่นทุ่งต่อ เพื่อจะได้แบบว่าเกิดหน่อยอ่ะแต่ผมว่าอันนี้น่าจะดับนะทุกคน มาดูกันว่าจะรุ่งหรือจะร่วง ไปกันต่อ let's go let's go เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อมันมีการันตีด้วยนี่ อ๋อถ้า1,500มันก็จะได้ อ๋อเข้าใจละ โหแต่แม่ง reroll เกมนี้หายากด้วย สวย โอเคได้ reroll มาเพิ่ม1 อัน เดี๋ยวผมว่าจะไปเคลียร์ story นะทุกคนแล้วก็ ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เดี๋ยวขอไปสุ่ม อีกสักหน่อยละกันก่อนจะจบคลิปนะทุกคน คือใครมีอะไรแนะนำผมก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่า ควรหาตัวอะไรอะไรเงี้ยอ๋อกระเป๋าเต็ม ขายให้หมดไอ้พวกเนี้ยตัวไก่ ไป ไป ไปให้หมด ไป ปึ๊บโอเคไม่ได้เหมือนเดิมนะทุกคนตัวละครเซเบอร์นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมไปทำคลิปอะไรหรืออยากให้ผมสอนอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ในใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนก็ใครมีอะไรอยากจะแนะนำให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย